สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยผ่อนสบายๆเดือนละ 4,000 บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda City ZX เครื่องยนต์ 1,500 เกียร์ออโต้ปี 2005 ค่ะ แม็กลายสวยเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 149,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะพวงมาลัย power เกียร์ 7 speed นะคะ กระจกปรับไฟฟ้าระบบ central lock ค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ดาวน์ 10,000 บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ 4,000 บาทเองค่ะ ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 13,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยผ่อนพอๆกับมอไซค์กันแดดกันฝนนะคะ นั่งสบาย แนะนำเป็นรถคันนี้ค่ะ แม็กก็ลายสวยด้วยนะคะ สภาพดีค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ body สวยนะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เบาะหนังสีครีมใหม่เอี่ยมแอร์เย็นเจี๊ยบค่ะ ผ่อนแค่ 4,000 เองนะคะ Honda City ZX เครื่องยนต์ 1,500 เกียร์ออโต้ปี 2005 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ